ส่วนที่ 3 นะคะก็จะเป็นถึงเรื่องของการเช็คอินแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเช็คกันยังไงได้บ้างคะมีหลายช่องทางเลยใช่ไหม
ก็คืออันดับแรกก็คือ1เราต้องมีใบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ก่อนใช่ไหมคะใบที่ว่าบอกว่าเราขึ้นเที่ยวบินนี้นี่นี่แล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินถูกไหมคะค่ะแล้วก็เวลาไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินนี่เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ เราจะต้องเตรียม 1 ก็คือพาสปอร์ตหรือว่าเป็นบัตรประชาชน ถ้าไป domestic ก็คือใช้บัตรประชาชน
ค่ะ
แต่ถ้าไปต่างประเทศจะใช้เป็นพาสปอร์ตนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญถ้าเราไปประเทศไหนที่เขาต้องการวีซาเราก็ต้องไปติดต่อเรื่องวีซาก่อนนะคะว่า
อืม
เขาอนุญาตให้เราอะไปประเทศเขาได้หรือเปล่า นั่นก็คือไปทำที่ไหนอาจารย์หวาย
ค่ะ วีซ่านี่ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าเราจะไปประเทศไหนก็ยุโรปก็ต้องทำวีซ่าแบบเป็นเชงเก้นต้องให้เรียบร้อยหรือว่า ประเทศไหนที่ไม่ต้องใช้อย่างเช่นฮ่องกงอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่าเลยเราก็มีแค่พาสปอร์ตใบเดียวเราก็สามารถไปได้เลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนหมดอายุเราเดินทางได้ไหมคะ
ค่ะไม่ใช้อืม ค่ะ ไม่ได้ค่ะ อันนี้เราต้องอยู่ให้6 เดือนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะหมดอายุนะคะ
ค่ะ
ถึงจะขึ้นเครื่องได้ค่ะ ไม่งั้นก็จะถูกตีกลับเลยค่ะ
ค่ะ
ใครจะเป็นคนตีกลับก็คือต้องเป็นตมค่ะ
อ๋อ ก็คือไม่ให้เรากลับเลยค่ะ
ในส่วนใช่
หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วเราได้ boarding pass แล้วนะคะ
ค่ะ
ใน boarding pass เนี้ยค่ะ มันก็จะมี flight number ค่ะว่าเราขึ้นเครื่อง flight number เท่าไหร่ แล้วก็
อืม
gate หรือว่าประตูทางออกของที่เราจะไปขึ้นเครื่องอะค่ะ
อา
ประตูเบอร์ไหนใช่ไหมคะแล้วก็เที่ยวบินของเราว่าเราจะต้องไปขึ้นเครื่องกี่โมงเออมันมีจุดสนใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะใน
ค่ะ ค่ะ
boarding pass มันคือจุดเวลาค่ะ
ค่ะ อ๋อเวลาที่เป็นบอกว่า
เออ
boarding time ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นน่ะมันจะต้อง ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องอะค่ะ ประมาณ45นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะเราต้องไปให้ถึง gate ก่อนมันต้องมีระยะเวลาในการ process on board คนขึ้นเครื่องอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์จะต้องได้เห็นแน่นอนว่าตรงโซนที่เช็กอินน่ะค่ะเขาจะเขียนไว้เลยว่าเราต้องเช็กอินก่อนล่วงหน้าเดินทาง45นาทีค่ะ
อืมก็คือเอาง่ายๆเราต้องเผื่อเวลาแน่นอน
ใช
ค่ะหลั่งจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วได้ boarding pass ดูทุกอย่างหมดแล้วว่าเวลา
ค่ะ
gate เราอยู่ตรงไหนทีนี้เราก็ต้องเดินไปแล้วเราจะเจอเจ้าหน้าที่จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะคะให้ดู
ค่ะ
จอก่อนว่ากระเป๋าคุณโหลดหรือยังใช่ในกรณีโหลดกระเป๋าใช่ไหมคะ
อาใช่มัน ใช่โหลดกระเป๋าต้องดูแต่ถ้าไม่โหลดก็เชิญไปต่อได้เลยในสถานีต่อไป
ใช่ คุณได้ไปต่อแน่ <chuckles>
แต่ถ้าเกิดว่าคุณโหลดคุณต้องหยุดรอและดูก่อนนะคะว่ากระเป๋าของคุณน่ะถูกผ่านการตรวจหรือไม่ถ้าไม่ผ่านืเขาจะต้องมีการดึงกระเป๋าคุณออกแล้วก็ให้คุณไป
อ ม
ident ให้ได้ว่าสิ่งที่คุณใส่เข้าไปในกระเป๋าอะค่ะมีอะไรที่ผิด กฎของทางท่าอากาศยานหรือเปล่า
อืม ก็คือเอาง่ายๆว่าเวลากระเป๋าใช่ไหมคะจากจุดเช็คอินปุ๊บมันก็ไหลไปตามสายพานแล้วมันก็จะมีเครื่องสแกนกระเป๋าว่า
ไหลไปสายพาน ค่ะ
ในกระเป๋าเราเนี่ยมีสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือเป็นข้อห้ามหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีก็กระเป๋าเราก็จะโหลดไปตามท้องเครื่องแล้วก็ไปใส่ในเครื่องที่เราจะบินใน flight นั้นๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากระเป๋าเราเกิดมี
ใช่ จะบินค่ะ ค่ะ มีสิ่งต้องห้ามหรือแบบ
สิ่งโอ้โหสิ่งต้องห้ามหรือว่ามีปืนมีอะไรใช่ค่ะอะไรอย่างนี้
ที่เราพูดไปเมื่อกี้ใช่
เขาก็จะต้องเรียกเรามาพบ
เรียกเราให้เปิดกระเป๋าเลยค่ะ
ก่อนนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะนั่นแหละ
ใช่ แล้วก็ต้อง ident ให้ได้ว่ามันคืออะไรอย่างเช่นบางคนอ่ะคิดว่าปืนฉีดน้ำเอาขึ้นเครื่องได้จริงๆแล้วขึ้นไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อืม โอ้ความรู้อันนี้ดีมากเลยนะคะเรื่องปืนฉีดน้ำบางคนอาจจะคิดว่าโหเอาไปได้เนาะ
อืม ใช่ ก็มันไม่ได้ทำอะไรเสียหายเขาก็คิดว่ามันก็แค่ปืนอัดฉีดน้ำปกติธรรมดา
แต่มันเอาไปขู่ได้ใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆมันอย่างนี้อาจารย์มันเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าสิ่งของเทียมอาวุธ